กลับเข้าสู่เบรกที่ 2 ของรายการเมืองทองทีวี ต้องบอกว่าเลกแรกของฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาล 2016 นั้น โค้ชแบนทศตวรรณศรีปานและลูกทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยล่ะครับ เมื่อลงสนามไปทั้งหมด 17 นัด เก็บชัยชนะไปได้ 15 นัด และแพ้เพียงแค่ 2 นัดเท่านั้น เก็บได้ 45 คะแนนเต็ม โดยสามารถผ่านสโมสรใหญ่ๆได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบุกชนะสโมสรนครราชสีมา ที่แฟนบอลณวันนั้นทำสถิติเข้าชมมากที่สุดในฟุตบอลไทยลีกมาได้1-0 และเอาชนะทีมลุ้นแชมป์ด้วยกันอย่างสโมสรบางกอกกลาส FC ไปได้2-0 และทำสถิติที่ต้องจดจำและจารึกไว้ด้วยการบุกไปเอาชนะสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาได้3-0 เป็นการบุกชนะสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ หลังจากที่สโมสรแห่งนี้เปลี่ยนชื่อมาจากสโมสรการไฟฟ้าอยุธยาเลยทีเดียวนะครับ สโมสรกิเลนผยองของเราไม่เคยชนะทีมปราสาทสายฟ้าได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกภายใต้การทำทีมของกุนซือหนุ่มโค้ชแบนทศตวรรณศรีปาน หลังจากนั้นฟอร์มก็ยังคงร้อนแรงนะครับ ยังเอาชนะทีมชลบุรี FC ไปได้1-0 จากการทำประตูของชนาธิปสงกระสิน และบุกไปชนะสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดมาได้3-0 และยังต่อเนื่องในการชนะทีมสุพรรณบุรีไปได้1-0 เป็นการผ่านสโมสรใหญ่ๆและยากๆมาได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้สโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราจบเลกแรกด้วยการนำเป็นจ่าฝูงของฟุตบอลไทยลีก ถึงแม้ว่าผลงานของสโมสร เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดจะยอดเยี่ยมมากๆในเลกแรก แต่ด้วยภายใต้คอนเซปต์ The Dream Team ทีมในฝันของแฟนบอลทุกๆคน สโมสรก็ได้มีการเสริมนักเตะเพิ่ม เป็นดีลที่ไม่เคยมีใครคิดว่าจะเป็นดีลที่เป็นไปได้นะครับ ด้วยการดึงตัวอุ้มธีราทรบุญมาทัน กัปตันทีมชาติไทย แบ็กซ้ายระดับเอเชีย ที่ย้ายข้ามฟากจากทีมลุ้นแชมป์ด้วยกันอย่างสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ด้วยค่าตัวสถิติสโมสรในการย้ายทีมเลยทีเดียวล่ะครับ
ท่านวิรักษ์โหลทองนะครับ แล้วก็ ท่านประธานสโมสร แล้วก็พี่แบนนะครับที่ ทำให้ดีลครั้งนี้เกิดขึ้นครับ แล้วก็ ที่ต้อนรับผมในการที่มาเล่นทีมนี้ครับ
อุ้มตัดสินใจยากไหมครับในการย้ายออกจากที่เดิมที่อยู่มา6 ปีอะครับ
ครับ ก็ ผมว่ามันเป็นวิถีฟุตบอลมากกว่าครับ ที่ทำให้ ผมตัดสินใจมาที่นี่ครับ
อืม
ผมคิดว่าเมืองทองเป็น ทีมอันดับต้นๆของประเทศไทยครับ แล้วก็ผมต้องการ ความท้าทายใหม่ๆให้กับตัวผมด้วยครับ แล้วก็ เมืองทองเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับผมในตอนนี้ครับ
ครับ
ครับ ก็ รู้สึกอบอุ่นครับ ก็ ทุกคนให้การต้อนรับผมเป็นอย่างดีครับ แล้วก็ ผมก็ได้กลับมาอยู่กับ ครอบครัวด้วยครับ แล้วก็ เป็นการที่ ตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่จะมาเล่นที่นี่ครับ แต่ก็มันมีเหตุที่ต้องไม่ได้มาครับ ก็ครั้งนี้ได้กลับมาก็รู้สึกดีใจครับ อยากมีความท้าทายใหม่ๆครับ ก็ มาอยู่ที่นี่ด้วยก็ มีเพื่อนที่เล่นในนามทีมชาติด้วยกันอะไรครับ ก็คุ้นเคยแล้วก็ อยากจะพาสโมสร เมืองทองประสบความสำเร็จครับ
ธีราทรบุญมาทันคือนักเตะเบอร์ต้นๆของประเทศที่มีประสบการณ์ในการเล่นทีมชาติและถ้วยเอเชียอย่างโชกโชน ถือว่าเป็นการเสริมทีมในเลกที่ 2 ที่ตรงใจแฟนบอลกิเลนผยองอย่างมากๆครับ ขนาดชุดแข่งขันของสโมสร เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดที่สกรีนเบอร์ 3 ขาดตลาดเลยทีเดียวนะครับ
พี่อุ้ม พี่อุ้ม พี่อุ้มเซ็นตรงนี้หน่อยครับพี่อุ้ม
อุ้มขอลูก ขอลูกขอคำ อุ้มขอลูก เราจำเรานะนายจำเราได้
ใช่ครับ
ยินดีต้อนรับกลับบ้านอีกครั้งนะอุ้มจริงๆเราควรจะมาอยู่ด้วยกันตั้งนานละคลาดกันไปแต่ไม่เป็นไรยังไงก็มาอยู่ดีเป็นไงบ้างครับความรู้สึกวันนี้ได้กลับบ้านอีกครั้งหนึ่ง
ครับขอบคุณครับ ครับ ครับ ครับก็รู้สึกยินดีและดีใจมากครับที่ได้กลับมาSCG เมืองทองครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่ทำให้ผมกลับมาที่นี่ครับก็ รู้สึกเป็นเกียรติมากครับแล้วก็ จะทำสุดความสามารถครับ
ตื่นเต้นไหมครับที่ SCG Stadium วันนี้รู้สึกผู้สื่อข่าวจะเยอะที่สุดตั้งแต่เคยรองรับมารวมไปถึงแฟนคลับที่เปิดตัวนักเตะแล้วมีคนมาขอลายเซ็นเยอะมากดูซิว่าคนรักอุ้มแค่ไหน
ครับตื่นเอาอย่างแรกเลยก็ตื่นเต้นกับพี่ๆกองทัพนักข่าวมากครับก็ไม่เคยแถลงข่าวอะไรที่เป็นทางการอะไรขนาดนี้จริงๆครับแล้วก็ขอบคุณแฟนบอลเมืองทองด้วยครับที่มาให้การต้อนรับ มากมายครับ ก็ ตกใจเหมือนกันครับที่มาพร้อมเสื้อเบอร์3ครับก็ไม่น่าเชื่อว่าจะซื้อแล้วสกรีนมาเร็วขนาดนี้ครับก็ขอบคุณมากครับก็รู้สึกถึงความอบอุ่นครับของบ้านหลังนี้ครับ
และเจ้าตัวก็ใช้เวลาในการปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมไม่นานนะครับเพราะว่ามีเพื่อนสนิทอย่างตองกวินธรรมสัจจานันท์ที่เติบโตมาพร้อมๆกันตั้งแต่เด็กๆณสถาบันฟุตบอลขาสั้นอย่างอัสสัมชัญธนบุรีและรุ่นพี่ที่สนิทกันมากๆอย่างพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานอกจากนั้นยังมีเพื่อนร่วมทีมชาติอีกหลายต่อหลายคนนะครับ นอกจากการเสริมอุ้มธีราทรบุญมาทันแล้วนั้นสโมสร SCG Muangthong United ก็ยังได้เสริมกองหลังทีมชาติไทยอย่างอดิศรพรหมรักจากสโมสร BEC เทโรและกองหน้าประสบการณ์สูงจากสเปนอย่างซิสโกเจอร์มิเนสเข้ามาเป็นตัวเลือกให้โค้ชบานทศตวรรณศรีปานต่อจากธีรศิลป์แดงดาเคลตันซินวาอดิศักดิ์ไกรสอนและไมเคิลเอนดรีอีกด้วย ช่วงหน้าเราจะกลับมาดูผลงานของ The Dream Team ในเลขที่2กันครับ
มีใครสัมภาษณ์เพิ่มไหมครับ?